สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Pot Walk Alone กับช่องนี้เลย Pot Walk Alone นะครับ ก็วันนี้นะครับเอาข่าวสารนะครับมาฝากเพื่อนๆในช่องนี้อย่างเช่นเคยนะครับ ข่าวสารวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแน่นอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันอย่าลืมนะครับ ฝากไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกันนะครับ ให้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันต่อออกไปอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยแล้วกันนะครับ ข่าวแรกนั่นก็คือ สโมสร liverpool ครับตอนนี้กำลังที่จะต่อสัญญาโมฮัมเหม็ดซาล่าเพิ่มออกไปอีกนะครับ ก็เป็นข่าวจาก Anfield Watch นะครับ ก็เขาบอกมาว่าสโมสร liverpool เนี่ยตอนนี้กำลังขยับเข้าใกล้ กับการขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางโมฮัมเหม็ดซาล่าแล้วในเวลานี้นะฮะ ในเนื้อข่าวเขาบอกต่อนะครับว่าตอนนี้เนี่ยซาล่ากำลังเอ็นเอียงไปสู่การขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสร และสโมสร liverpool เองก็มีความชัดเจนอย่างมาก พวกเขาต้องการขยายสัญญาฉบับใหม่ให้เร็วที่สุด เพื่อปัดปัญหาความสนใจจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ในเวลานี้นะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยซาร่านับว่าเป็นคนที่ออกมากระตุ้นให้สโมสร liverpool นั้นได้มี การพัฒนามากยิ่งขึ้น หลังจากที่ล้มเหลวในฤดูกาลที่ผ่านมา และนั่นเป็นเหตุให้ทางสโมสร liverpool มีการมองหาตัวแทนของเขาเอาไว้บ้าง เนื่องจากพวกเขาเนี่ย ไม่มั่นใจว่าซาร่าอยากจะอยู่กับทีมเราต่อไปหรือเปล่า นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะฮะ ก็ดูเหมือนว่าแผนในการมองหาตัวแทนของซาร่านั้นหยุดลงไปแล้ว เนื่องจากว่าสโมสร liverpool กลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ และนับว่าซาร่าเองก็เป็นผู้เล่นที่สำคัญอย่างมากที่ทำให้ทีมนั้นกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง แม้ว่ารายละเอียดของสัญญาจะยังไม่ได้รับการเปิดเผย แต่ในการตัดสินใจของซาร่าที่จะมอบอนาคตของเขาให้กับ liverpool เนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยว่า ถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของสโมสรท่ามกลางการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของเขาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งสัญญาปัจจุบันของซาร่าเนี่ยนะครับค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยใครๆก็มองว่ามันสูงใช่ไหม มันสูงนะครับแล้วก็สัญญาเนี่ยก็จะหมดนะครับไปในปี 2025 นั่นก็คืออีก1ปีข้างหน้านะครับก็สัญญาซาร่าก็จะหมดแล้วนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้ liverpool เนี่ยกำลังขยับแล้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าโมซาร่านะครับณตอนนี้เนี่ยนะครับเขาเป็นนักเตะ ต้องบอกได้ว่าเขาเป็นนักเตะนะครับที่ สามารถ สร้าง เขาเรียกว่าสร้างโอกาสทำประตูได้มากที่สุด ของทีม นะครับสร้างโอกาสยิงได้มากที่สุดของทีมเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ ยัง ทำสถิติและแอสซิสต์รวมกันได้มากที่สุดด้วย นะครับเป็นดาวซันโวในพรีเมียร์ลีกก็เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่า เป็นมาตั้งกี่ปีแล้วนะครับและแต่ว่าตอนเนี้ยอายุของเขาเนี่ยมัน32นะครับอายุของเขาเนี่ยมัน32นะครับแน่นอนครับกับสโมสร liverpool นักเตะอายุ30นะครับ30ขึ้นไป การต่อสัญญามันก็จะยากขึ้นนะครับค่าเหนื่อยอาจจะขยับไม่มากเท่าไหร่ นะครับแต่ซาร่าเนี่ยต้องบอกว่าซาร่าเนี่ยให้สัมภาษณ์ในหลายๆสื่อนะเขาเคยให้สัมภาษณ์มาอยู่สื่อหนึ่งเขาบอกว่า ก่อนที่เขาจะไปเล่นฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับเขาบอกว่า จริงๆเนี่ยนะครับเขาเนี่ยยังอยาก ที่จะเล่นกับ liverpool นะ แต่ว่าในทีมชาติเนี่ยมันก็สำคัญนะครับแล้วเขาก็บอกต่อว่าทุกคนใน liverpool ตอนนี้นะครับกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะคว้าแชมป์ นะครับเพื่อที่จะคว้าแชมป์ในปีนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเขาเลือกได้ถ้าพูดตรงๆนะเขาบอกว่าถ้าเขาเลือกได้เนี่ยเขาก็เลือกที่จะอยู่กับ liverpool ต่อนะครับซึ่ง ในหลายๆสื่อก็เอาบทความนะครับหรือว่าคำสัมภาษณ์ของเขาในปี 2018 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ซาร่าย้ายมานะครับเขาพูดเลยนะครับว่าตอนที่ผมย้ายไปที่ FC บาเซิลจากอียิปต์ผมมีแผนในใจเอาไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งผมหวังว่าจะได้มาเล่นให้กับสโมสร liverpool และนั่น โอกาสก็มาถึงนะครับ แต่ในเวลานั้นมันไม่ได้ผลสำหรับทั้งสองฝ่ายและในที่สุดผมก็ย้ายไปเชลซี คือตอนนั้นเนี่ยก่อนที่ซาร่าจะย้ายไปเชลซีถ้าใครยังจำได้นะครับ liverpool เนี่ยเคยติดต่อไปนะครับแต่วันนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับเชลซีก็เลยคว้าตัวซาร่าไป นะครับแต่ก็ไประหกระเหินอยู่ ได้ หลายลีกอยู่นะครับอยู่กับเชลซีก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับย้ายไปอยู่ฟีออไปอยู่โรม่าและสุดท้าย liverpool ก็ซื้อกลับมานะครับแล้วก็มีคำสัมภาษณ์ของเขาต่อนะครับในปี 2018 เขาบอกว่าแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความต้องการในการอยากเล่นให้กับสโมสร liverpool จางหายไป และมันเกิดขึ้นอีกครั้งในตอนที่ผมอยู่กับโรม่าตอนนั้นผมกลายเป็นนักเตะของพวกเขาแบบเต็มตัวแล้วและผมได้ทำการติดต่อจากสโมสรได้รับการติดต่อจากสโมสร liverpool อีกครั้งและครั้งนี้เอเย่นต์ของผมมั่นใจว่าผมจะได้ย้ายไปในสโมสรที่ผมต้องการ ก็ต้องบอกว่านะครับทำไมผมถึงเอาบทความนี้มาพูดนะครับมันส่อให้เห็นหรือว่ามันสื่อให้เห็นครับว่า เอาจริงๆเนี่ยโมซาล่าเนี่ยอยากจะแขวนสตั๊ด กับ liverpool เลยก็ว่าได้ถ้าเป็นไปได้นะ คือถ้าเป็นไปได้นะแต่ว่าอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นๆนะครับว่ากับอายุ30ของโมซาล่าเนี่ยกับสัญญาที่ถ้า liverpool ยื่นให้ พร้อมค่าเหนื่อยพร้อมระยะปีที่ซาร่าได้รับ กับสัญญาฉบับใหม่นะ ซาร่าจะโอเคไหม ซึ่งเราเห็นในหลายๆเคสนะครับที่ นักเตะจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับในหลายๆเคสเราเห็นกันอยู่แล้ว ผมคงไม่ต้องบอกว่ามีใครบ้างผมว่าทุกท่านก็น่าจะทราบนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยออกมาพูด ตั้งแต่ตอนย้ายและอีกอย่างหนึ่งอ่ะข่าวล่าสุดนะครับที่ผมเพิ่งได้เสนอทุกท่านไปนะครับเหมือนว่า liverpool เนี่ยจะต่อไปที่2ปีแต่ประเด็นมันอยู่ที่ค่าเหนื่อยครับ 350,000 จะขยับให้เขาเป็นเท่าไหร่ และเขาจะโอเคไหมสำหรับการที่จะขยับค่าเหนื่อยขึ้นไปแค่ผมว่าไม่น่าจะถึงแสน เต็มที่ผมให้ประมาณ 400,000 ไม่ก็38 liverpool ไม่น่าจะขยับไปเยอะกว่านี้แล้วเพราะว่าเพดานค่าเหนื่อยมันเริ่มจะสูงแล้ว นะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดูว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยจะยอมจ่ายค่าเหนื่อยซาร่า ที่ราคาเท่าไหร่แล้วก็ระยะปีจะต่อไปที่เท่าไหร่ แต่ผมต้องบอกเลยนะครับมันเป็นเรื่องดีนะกับการที่จะต่อสัญญาโมซาร่าออกไปนะครับเพราะว่าพิษสงเขายังคงอันตรายอยู่เสมอ นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันกับเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาร่ากับสัญญาฉบับใหม่ที่กำลังจะได้นะครับ อ่ะมาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นทางเรื่องน่ายินดีนะครับของทางวาตารุเอนโดนะครับล่าสุด ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม นะครับประจำเดือนธันวาคม ขออภัยธันวาคมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้จากสโมสรนะ นะครับได้จากสโมสรนะครับก็ ต้องบอกเลยนะครับว่ามันสมควรนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นใช้ได้จริงๆหลายๆสื่อหลายๆสำนัก เขาออกมาบอกเลยว่า เอนโดเนี่ยนะครับในราคา16ล้านปอนด์ที่เราได้มาเนี่ยมันช่างคุ้มค่า นะครับแล้วตัวผมเองก็มองว่ามันโหโคตรละคุ้มค่าเลยครับ เพราะว่า พัฒนาการของเขาเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆนะครับเป็นตัวหลักให้เราได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็น่าเสียดายนะที่เขาต้องไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเวอร์จิลฟันไดครับมาพูดถึงวาตารุเอนโดนะเขาบอกว่าผมจะไม่บอกว่าเราไม่มีความสงสัยอะไรในตัวของเขา ในตอนแรกที่เพิ่งย้ายมาใหม่นะหมายถึงในตอนแรกนะเขาอายุเกินกว่าที่สโมสรมีการกำหนดเอาไว้ในตำแหน่งที่สำคัญโดยเฉพาะกับตำแหน่งที่เราควรที่จะต้องทำการปรับปรุงมากที่สุดเนื่องจากผู้เล่นหลักของเราย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์ แต่หลังจากนั้นไม่นานเราก็ยอมรับเขาอย่างเต็มหัวใจว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่น คนสำคัญของเราไปแล้วในเวลานี้เรารู้ว่าเขามีความสามารถในการเล่นในระดับสูงสุดมากแค่ไหนและเขาก็ได้แสดงให้เห็นแล้วในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมา 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาประสบการณ์ของเขานั้นมีความสำคัญต่อทีมเป็นอย่างมากเช่นกันตอนนี้ความรู้สึกของผมก็คือผมคิดว่าเขาได้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วและนั่นเกิดขึ้นด้วยความมั่นใจที่เขาได้รับจากความเชื่อมั่นจากพวกเราทุกคน เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งและมีความมั่นใจ นั่นก็ช่วยเขาได้และแน่นอนว่าเราจะคิดถึงเขามากพอๆกับ ที่เราคิดถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตอนที่พวกเขาไม่อยู่ที่นี่ นะฮะ ก็ต้องชมนะครับเอนโดนะครับพัฒนาการดีขึ้นจริงๆนะครับเสียดายนะครับผมพูดเสมอว่าเสียดายที่อายุเขา30แล้ว นะครับอยู่กับทีมได้เต็มที่ประมาณ2ปีแหละนะครับเรี่ยวแรงก็น่าจะถดถอยลงไปแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเอนโด รักษา สภาพร่างกายดีรักษาฟอร์มให้มันดีก็อาจจะเล่นได้ถึงอายุ34 35ก็ได้แต่ผมว่าโอกาสมันค่อนข้างที่จะน้อยนะที่จะเล่นไปถึงระดับนั้นนะครับ บอลพรีเมียร์ลีกมันเข้มข้นมันเร็วนะครับแต่ตอนนี้ เอนโดยังดีก็ ภาวนาแล้วกันนะครับให้เขาไปเล่นเอเชียนคัพแล้วก็กลับมาไม่มีปัญหาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีม liverpool ได้ อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยที่ยังเป็นตัวหลักอยู่นะครับและผมก็เชื่อว่า เอนโดนะครับจะทำให้แดนกลางเราดูดีและดูแน่นขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้แล้วกัน จะบอกว่าเป็นข่าวดับเทียนก็ได้นะหรือว่า เป็นข่าวทำให้เด็กหงส์หลายๆคนเซ็งก็ได้นะครับนั่นก็คือข่าวเรื่องโอเว่นเบค นะครับแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโอเว่นเบคเจ็บหรืออะไรนะหมายถึงเรื่องการซื้อขายนะครับพอจอยนะครับเขายืนยันแล้วนะครับ ออกมายืนยันเลยแหละว่าคาดว่า ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ liverpool เนี่ยจะซื้อนักเตะใหม่ในเดือนมกราคมนี้นะครับพอจอยนะครับนักข่าวระดับ tier หนึ่งของหงแดงนะเขาคาดกับเดอะเขาบอกกับเดอะไทม์เลยนะครับบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ liverpool เนี่ยจะกลับเข้าสู่การ ซื้อขายนักเตะในตลาดเดือนนี้แล้วนะครับ แม้ว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยกำลังประสบปัญหาผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองเจ็บ นะฮะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ก็เอาง่ายๆครับก็ ดึงโอเว่นเบคกลับมานะครับตอนแรกเนี่ยที่เราเก็งๆกันไว้ว่าเอ้ย จะซื้อยังไงก็ซื้อนะครับแต่สุดท้ายไปดึงโอเว่นเบคกลับมาจากดันดียูไนเต็ด นะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ดึงมานะครับนั่นก็คือ ทางแนทฟิลิปนะครับ นาธาเนียลฟิลิปนะครับที่ดึงกลับมาจากกลาสโกเซลติกนะครับแนทฟิลิปเนี่ยก็ ไม่แทบไม่ได้ลงให้เซลติกเลยนะลงไป6เกมนะครับได้เล่นน้อยมากนะครับ liverpool ก็ดึงกลับมาลิสวิลเลียมก็ดึงกลับนะต้องบอกงี้แต่ลิสวิลเลียมเนี่ย ปล่อยออกต่อไปนะครับวิลเลียมคาร์บันโยก็ถูก กำลังจะถูกปล่อยออกปล่อยยืมต่อไปแต่แนทฟิลิป นะครับล่าสุด ทางเดวิดลินนะครับออกมาบอกแล้วว่า liverpool เนี่ยจะเก็บไว้นะครับเพื่อ เป็นตัวสำรองนะครับเป็นตัวเลือกในรายที่4ที่5เลยนะครับเพราะว่า ปัญหาการบาดเจ็บของทางโจเอลมาติปนะครับนั่นก็เลยทำให้แนทฟิลิปเนี่ยต้องกลับมาอยู่ช่วยทีมก่อนนะครับ ก็เป็นนักเตะที่ผมว่าค่อนข้างที่จะโชคร้ายนะ ย้ายไปอยู่เซลติกนะครับย้ายแบบสัญญายืมตัวก็แทบไม่ได้เล่นมาอยู่ liverpool นะครับแล้วก็มาในช่วงคับขันอีก ก็ต้องเป็นตัวเลือกแบบท้ายๆอีกนะครับ คือกับการที่เขาเล่นให้ liverpool ในยุคที่ตอนที่ฟันไดเจ็บถ้าใครจำได้ผมว่าผลงานเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ถ้าได้พัฒนาการได้การเล่นบ่อยๆอย่างโจโกเมสเนี่ยนะครับ แนทฟิลิปก็คล้ายๆโจโกเมสแหละครับถ้าได้เล่นบ่อยๆเจอเกมบ่อยๆผมว่า เขาน่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับก็น่าเสียดายแล้วก็ ออกที่จะสงสารเขานิดนึงอะว่าแบบ นะไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยได้เกมที่เล่นมากพอสมควรนะครับก็ มันที่มันเชื่อมโยงกันนะครับก็คือง่ายๆครับดึงทั้งโอเวนเบค ดึงแนทฟิลิปกลับมานะครับมันแทบจะ บอกเราไกลๆและบอกเราแทบจะ 100% ว่าและว่าเดือนมกราคมนี้ liverpool เนี่ย น่าจะ ไม่ได้ซื้อใครนะครับเพราะว่ากลางรับ เอนโดก็เล่นดีแล้วถูกไหมยังรอได้ยังยืดไปถึงซัมเมอร์ได้นะครับโอเวนเบคก็มา support โกเมสนะครับ โกเมสตอนนี้ทำผลงานได้ดีโกเมสก็น่าจะเป็นตัวจริงในแบ็กซ้ายนะครับโอเวนเบคเนี่ยมา support เฉยๆนะครับมาเป็นตัวสำรอง นะครับแนทฟิลิปก็มา support ไว้เพราะว่าโจโกเมสจริงๆอ่ะเป็นตัวเลือกที่4ถูกไหมนะครับเซนเตอร์เนี่ยต้องบอกงี้ก่อนเซนเตอร์เรามีทั้งหมด4ตัวนะครับมีฟันไดมีคอนซ่ามีโกนาเต้แล้วก็มีโกเมสแต่ตอนนี้โกเมสไปเล่นแบ็กซ้าย นะครับมันก็เลยจะเหลือ3ก็เลยว่าดึงแนทฟิลิปเข้ามานะครับเอาเข้ามาเป็นตัวเลือกไว้ก่อนนะครับแต่ว่า จะมีเกมให้เขาลงไหมเนี่ยก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับแล้วก็ตลาดซื้อขายนะครับมีหลายๆสื่อแล้วก็นักข่าวในระดับ tier หนึ่งหลายๆคนออกมายืนยันแล้ว ว่าเราเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้มีทำการซื้อขายในช่วงมกราคมนะครับอ่ะมาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายดีกว่านะครับ สำหรับนักเตะเก่าแต่เรายังคิดถึงต้องพูดอย่างนี้เลยนะกันนะ ล่าสุดนะครับบ๊อบบี้ฟิมิโน่นะครับเหมือนจะได้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีข่าวมานะครับ ว่าฟูแล่มเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับทางอันอาลี ทีมในซาอุดิอาระเบีย เพื่อที่จะทำการขอยืมตัวโรเบโต ฟิมิโนมาใช้งานในส่วนที่เหลือสำหรับฤดูกาลนี้ ณ ตอนนี้นะครับในลีกซาอุเนี่ยได้ทำการเบรกการแข่งขัน เป็นเวลา 1 เดือน และล่าสุดเฟอร์มิโนเองก็เดินทางกลับมาที่อังกฤษนะครับ ก็ใครๆก็เห็นนะครับ ผมว่าหลายๆท่านก็เห็นละเกมที่ เราเจอกับนิวคาสเซิลนะครับบ๊อบบี้เขามานั่งดูกับ ฟาบินโยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า นอกจากนี้เนี่ยฟูแล่มนอกจากฟูแล่มแล้วอันอาลีเองก็ได้รับข้อเสนอจากทีมชั้นนำมากมายในยุโรปซึ่งรวมไปถึง ในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับและก็บุนเดสลีกา เยอรมันด้วยนะครับก็ ดูแล้วบ๊อบบี้ก็น่าจะเนื้อหอมนะครับอายุยังพอเล่นได้นะครับยังพอเล่นได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็เหมือนว่ากับอันอาลีอ่ะนะครับเขาไม่ค่อยมีความสุขด้วยนะครับเขาก็เลยเหมือนว่าจะหาสโมสรใหม่แต่ประเด็นคือค่าเหนื่อยนะครับมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับทีมอย่างฟูแล่มเองหรือว่าทีมอย่างบุนเดสลีกาเองกับการที่ ต้องเอาเขามาใช้งานนะครับในแบบยืมตัวหรือว่าแบบซื้อขาดนะครับจะจ่ายค่าเหนื่อยเขาไหวหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าถ้าบ๊อบบี้อ่ะไม่มีความสุขกับซาอุดิอาระเบียที่ซาอุดิอาระเบียนะ ดีไม่ดีเขากลับมาเขาอาจจะลดค่าเหนื่อยตัวเองลงมาก็ได้นะครับเพื่อให้ตัวเองยังได้มีอาชีพในการเล่นฟุตบอลต่อไป นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ข่าวสารก็ประมาณนี้นะครับอาจจะสั้นบ้างยาวบ้างอาจจะยืดเยื้อบ้างใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้จบฝากไปกด Subscribe ช่องนี้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันออกไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปข่าวอะไรหรือเป็นคลิปข้อมูลอะไรก็ฝากเพื่อนๆมาติดตามชมกันด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ